สวัสดีครับ น้านักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ อันเล็กน้อย เกี่ยวกับการใช้กบยาง จากที่ผม เคยใช้กบยางมา ก็ประมาณ เริ่มตีปลานี่ก็ประมาณ 3-4 ปี อาจจะดูไม่เยอะนะครับ แต่ว่า ก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ จากตรงนี้มาเยอะพอสมควร จนณทุกวันนี้ ผมสามารถ เอาปลาขึ้นมาได้เวลาปลากัดเหยื่อ ไม่ว่าจะเป็นการส่งสาย หรือ งัดเลย เหยื่อ มีผล เป็นอย่างมาก ในการที่จะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา วันนี้ ด้วยประสบการณ์ที่ผม คุกคีอยู่กับ การตกปลามาก็ประมาณที่บอกมาคือ 3-4 ปี ติดบ้างหลุดบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่ เราต้องเรียนรู้ กับสิ่ง ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ ที่เราใช้เหยื่อในการตกปลา ด้วยประสบการณ์ที่ผมเรียนรู้มา คนอื่นอาจจะไม่รู้อาจจะ เข้าใจตรงนี้แล้วแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของผม ผม คิดว่า เนื้อยางของ ยางกบเนี่ยมีผลเป็นอย่างมาก มากกว่าบอดี้ของกบ อย่างเช่นดูกบตัวนี้นะครับ กบตัวนี้ ผมสั่งเขามา ไม่ขอเอ่ย คนทำนะครับ รูปร่างโอเค โมโอเคลายโอเคอยู่ ผมก็คิดว่ามันโอเคอยู่การใส่เบ็ดใส่อะไร มันก็โอเคนะครับ แต่ สิ่งที่ได้มาจากกบตัวนี้คือ เนื้อยาง แข็งเกินไปครับ แข็งไหมดีไหม บางคนอาจจะบอกว่าดี เพราะว่า 1ตัวเบ็ดจะไม่ค่อยพลิก แล้วก็การลุยสวะ จะ ทำให้ ไม่ค่อยติดมากเพราะ body ของเขาจะยุบยากมาก ดูนะครับ ดูแรงกดนะครับ ใช้แรงกดเป็นอย่างมาก นี่เห็นไหมครับ แรงกด เนื้อยางเขาจะหนามาก ความคงทนก็น่าจะทนอยู่แหละครับ แต่ด้วยตัวนี้ผมเคยลองมาแล้ว ปรากฏว่าเวลาปลากัดปุ๊บ ปลางับปุ๊บ มันอมเข้าไปแล้วมันจะคายทันที ถ้าเราส่ง สายปุ๊บมันจะคายทันทีนะครับโอกาสที่เราจะได้ปลา น้อยมาก นี่คือจากประสบการณ์ที่ผมเห็น และได้ผ่านมานะครับ กับอีกอย่างหนึ่ง คือ ผม ได้สั่งทำตัวนี้ขึ้นมา เป็นคนที่ทำกบเดียวกับเจ้านี้แหละครับ เนี่ยเหมือนกัน แต่ดูลักษณะของที่ผมสั่งให้เขาทำ คือ เนื้อยางจะนิ่มมาก ดูนะครับ การกดไม่ต้องใช้แรงเยอะนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับ ตัวเบ็ดจะโผล่มาทันที โผล่มาค่อนข้างเยอะด้วย เนี่ยครับ ปลาสังเกตดูถ้าเรากดมาขนาดนี้ปลากัดปุ๊บ มันจะไม่ระแวงเลยครับมันจะอมไปทันที กบตัวนี้ body ตัวนี้ ยางโอเคเลยนะครับ เพราะว่ากัดทีไรไม่เคยพลาด ปลาจะอมและไม่มีการคาย ตัวเบ็ดจะโผล่ออกมาแบบนี้เลยนะครับเวลาเขาอมเข้าไป เห็นไหมครับ โอกาสที่ปลาจะติดเนี่ยมีโอกาสถึง 80-90% เลยนะครับ ช่างคนเดียวกัน ทำ แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ ว่าการใช้จริงเป็นอย่างไร เราเท่านั้นที่จะรู้ตัวเองว่า ข้อได้ข้อเสียข้อดีข้อเสีย ของเหยื่อที่เราใช้ มันควรจะออกมาแบบไหน สำหรับช่างคนนี้ เราคุยกันได้เขาโอเคทำให้ผมแบบที่ผมต้องการ แล้วก็จริงไม่ผิดหวังครับ ปลากัดมาติด100เนี่ย ติด 80-90% เลยนะครับ ซึ่งโอเคเลยในการแบบนี้ผมก็สั่งเข้ามาเยอะ อาจเขาจะไม่ดังเหมือนกับแบรนด์ทั่วๆไปเจ้าอื่น แต่ว่าเขาได้ผลแน่นอน เห็นไหมครับ ความเปรียบเทียบของ กบ2ตัวนี้ คือ body เดียวกันนะครับ ดู เหมือนกันทุกอย่าง แต่ลายนี่ผมสั่งเขาทำพิเศษ เนื้อนิ่ม ฝั่งนี้เห็นไหมครับ กดแรงกดน้อยมากดูครับ เราคิดถึงเหยื่อเวลาปลากัดปั๊บเนี่ย มันจะกัดปุ๊บมันจะอมไว้ พอเรากระชากปุ๊บ มันก็จะติดปากมัน มันจะไม่ระแวงเลยครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ ดูนะครับ การกดของเขา แข็งมาก เนื้อยางเขาจะแข็งหลังแข็งมาก เหมือนกับกบไม้ เวลาปลากัดปุ๊บจากที่เปลี่ยนมา มันจะคายทันที โอกาสได้ปลาหลุดเยอะมากครับ ของกบ body ตัวนี้ เนื้อยางประมาณนี้ แต่จะกี่รอบผมจะไม่บอก แต่ว่าให้รู้ว่าลักษณะของเหยื่อที่เราทำที่เราใช้อยู่ มันควรจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ โอกาสที่ได้ปลาสูง 100% แน่นอนครับ แล้วการเจาะปงเจาะปากอะไรพวกนี้ เราสามารถทำเองได้หมด เห็นไหมครับ เราสร้างเอง ทุกอย่างใบลงใบหลิวเราสามารถทำเองได้ กบของค่ายอื่น เหมือนกัน อย่างตัวนี้ผมก็ได้มาไม่ได้ใช้ครับ อันนี้กดเข้าไป เห็นไหมครับ ตัวเบ็ดไม่ค่อยโผล่ แต่โผล่มาน้อยมาก ซึ่งโอกาสได้ปลาก็น้อยไปอีก หลายๆค่ายก็จะประมาณนี้ครับ ที่ผมผ่านมา อย่างของค่ายนี้เขา สั่งจากในเว็บเนี่ยครับ ตัวนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคอยู่กัดพอๆกับตัวนี้ เห็นไหมครับ แต่อีกเทคนิคหนึ่ง ที่เราควรจะรู้ กบยางที่ดี ควรจะลอยน้ำครับ ไม่จม เพราะเวลาเราลากมาเนี่ย ปุ๊บเราสามารถหยุดแล้วก็ลากต่อไปได้อีก หยุด แล้วก็ลากต่อไปได้อีก เวลาปลามา ชาร์จเหยื่ออะไรเนี่ยจะมีโอกาสได้มากกว่า ที่เหยื่อมันกว้างไปแล้วมันจะจมน้ำนี่คืออีกเทคนิคหนึ่ง ที่ ผมได้เรียนรู้มา แล้วคิดว่าเทคนิคอันเนี้ยมันคือ มาตรฐานในการตกปลาช่อนหรือปลาชะโดนะครับ ผมจะมาลองให้ดูว่าระหว่างกบตัวนี้ กับ กบตัวนี้ ว่ามันต่างกันยังไง กบตัวนี้ น้ำหนักสูงมากครับ ทั้งตะกั่วทั้งแผ่น ทั้งยางหนาอะไรอย่างนี้คือโอกาสที่ได้ปลาเนี่ยแทบจะน้อยมาก เนี่ยนะครับ ขออภัยด้วยนะครับถ้าของค่ายอื่น ผมขอเอาไปเปรียบเทียบเท่านั้นเองนะครับ ดูนะครับกบตัวนี้กับกบตัวนี้ กบตัวนี้ ผมได้ปลามาเยอะมากแต่กบตัวนี้ เคยใช้อยู่แล้วก็หลุด กัดแล้วก็หลุดตลอด กบที่ดี ควรตีไปแล้วมันจะลอยน้ำครับไม่ใช่ตีแล้วจมแล้วอย่าไปหวังระยะ การตีให้ไกล เพื่อจะว่าตีปลา เราหาลอกดีๆ ส่งเหยื่อไปได้ไกลๆสัก30 เมตร40 เมตรก็พอแล้วครับสำหรับกบยาง มาดูนะครับว่ากบยางที่ดีเป็นยังไง ดูตัวแรกก่อนนะครับตัวนี้ เข้าไปดู ขออนุญาตนะครับ นี่ครับดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ กบตัวนี้ จมน้ำเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจมน้ำ ซึ่ง มันคุณสมบัติแบบนี้มันไม่น่าใช่ครับเวลาลากมามันก็จะมุดน้ำมา แต่อีกตัวหนึ่ง ที่ผม คิดทำขึ้นมาให้เขาทำนะครับไม่ทำเอง ดูนะครับตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะลอยน้ำ น้ำหนักจะน้อยมากจะดำน้ำ จะลอยน้ำกดเท่าไหร่ก็จะลอยแต่ตรงนี้กดปุ๊บมันจะจมเห็นไหมครับถ้าน้ำยิ่งน้ำเข้า มันยิ่งจมลงไปเลยโอกาสลากมาปุ๊บ มันดำน้ำทันที ซึ่งมันไม่ผลดีกับการ ของเหยื่อที่เราจะตกปลาแหละครับ โอเคนะครับดูนะครับเนี่ยนะครับอันนี้ต่อให้น้ำเข้ายังไงก็ยังไม่จมนะครับดู เห็นไหมครับยังลอยอยู่ แต่จนน้ำเข้าปุ๊บจม นี่ครับคือสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่ในการใช้เลือกเหยื่อ เหยื่อดีมีโอกาสได้ปลาสูงครับ เทคนิคต่างๆเหล่านี้ ผมก็เรียนรู้มาประมาณ 3-4 ปีในการเล่น เหยื่อปลอมมานะครับจนเรียนรู้ว่า ควรจะทำอย่างไร แล้วก็ควรจะปรับปรุงอย่างไร ถ้าเราทำเองได้ เราก็จะทำแบบนี้ ผมไม่ใช่มืออาชีพอะไร แต่ว่าก็อยากแค่มาถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆฟัง ว่าการเลือกเหยื่อ อะไรก็แล้วแต่ให้ดู body ของยางเป็นหลักกดแล้วมันควรจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับคือลักษณะของกบยางที่ดีโอกาสได้ปลาจะมีสูงมาก และเนื้อยางก็ควรจะนิ่มๆใช้มือกดไม่ต้องแรงมากครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับ นี่คือ สิ่งเล็กน้อยๆที่ผมมาเล่าให้นานาฟัง บางคนอาจจะประสบการณ์มากกว่าผมก็ไม่เป็นไร แต่ แค่ว่าเป็นวิทยาทาน ในการ ถ่ายทอดให้กันดู โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ